สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวภัทราทุกคนนะคะ หลังจากที่หายไปเกือบๆปีเลย วันนี้เกดก็มีผลิตภัณฑ์ตัวใหม่สำหรับเน้นเลยสำหรับคนที่ผิวมันหรือว่ามีแนวโน้มเป็นสิวง่ายเนี่ยมาแนะนำด้วยนะคะ ก็คือผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ เป็นภัทรา Beauty Anti Acne Remover นะคะ ก็คือเป็น Remover สำหรับคนที่เป็นสิวง่าย หรือว่ามีแนวโน้มที่เป็นผิวมัน ซึ่ง ปกติแล้วเกดใช้ remover เคยใช้ก็คือแบบออยล์แล้วก็แบบนมนะคะมาก่อน ซึ่ง ก็อยากจะใช้แบบน้ำบ้าง แล้วตัวเนี้ยก็เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องลดการอักเสบสิว แล้วก็ป้องกันการอุดตัน เพราะว่าสารสกัดหลักๆเนี่ยเน้นเฉพาะคนที่เป็นผิวมัน แล้วก็มีแนวโน้มเป็นสิวโดยเฉพาะเลย ค่อนข้างจะใช้ง่ายสะดวกด้วย แล้วก็เช็ดค่อนข้างจะสะอาดมากๆนะคะ สารสกัดหลักๆก็จะตามนี้ แล้วก็คุณสมบัติเนี่ยล้างเครื่องสำอางนะคะ ในตอนเย็นก่อนล้างหน้า เช็ดด้วยตัวนี้ก่อน ช่วยในการชะลอแล้วก็สะสมของแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุการอุดตันของสิวนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ มันจะมีสารสกัดที่เรียกว่าคาโมไมล์นะคะ ที่จะช่วยในเรื่องของทำให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง ที่สำคัญก็เหมาะกับคนผิวมัน ผิวผสมนะคะ มันทีโซน หรือว่าคนที่มีแนวโน้มเป็นสิวง่ายมากๆนะคะ ขนาดขวดก็อยู่ที่ 250 ml นะคะ อยู่ที่ 350 บาทค่ะ ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวเกดจะมาทดลองใช้ให้ดูเนาะ แนะนำเลยสำหรับคนเป็นสิว เพราะว่าตัวเองก็ใช้อยู่เหมือนกัน กว่าจะได้ตัวนี้มาทำตั้งนานมากนะคะ ก่อนล้างหน้าตอนเย็นเนี่ย พอกลับถึงบ้านปุ๊บเนี่ย อย่างแรกเลยที่ เกดจะทำก็คือล้างพวกเครื่องสำอางออกก่อน เพราะว่ากลัวว่ายิ่งนานไปมันจะยิ่งอุดตัน ก็หยดลงบนสำลี 2-3 หยดก็พอ แล้วก็เช็ด เดี๋ยวเช็ดให้ดูเลย นะคะ ก็จะออกมา ค่อนข้างจะคลีนหน้าสะอาดมาก สองด้าน อันนี้ส่วนหนึ่ง จริงๆสามารถจะลบตัว คิ้วได้ด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นส่วนของตาพวกอายไลเนอร์หรือว่าพวกมัสคาร่าเนี่ย แนะนำเป็น remover เฉพาะดีกว่า พวกที่เป็น remover สำหรับดวงตาหรือว่าที่เป็นลิปอะค่ะ โดยเฉพาะ เพราะว่าตรงนั้นจะมีส่วนผสมของน้ำมันด้วยที่ช่วยให้ บำรุงหรือว่าล้างออกโดยเฉพาะอะค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นในส่วนของผิวหน้าที่มีแนวโน้มเป็นสิวเนี่ย ก็จะแนะนำเป็น remover สำหรับสิวตัวนี้ อันนี้ออกไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็น พวก
แล้วดู
ปัดแก้มเขาเรียกอะไรนะ blush on <laughs> คลีนหน้าออกไป เดี๋ยวเกดทำให้ดูอีก สักตัวอย่างสมมุติ อันนี้คือมือ มีปากกาเขียนนะคะ เดี๋ยวจะลองหยดให้ดูตัวอย่าง
อันนี้คือไอโซเนี่ยที่พี่บอกว่า
เช็ดเบาๆ ค้างไว้แป๊บหนึ่งเช็ดออก เวลาเช็ดอะค่ะ เช็ดตามแนวโพรงขนนะคะ เช็ดตามแนวโพรงขน เกลี้ยงละค่ะ แทบไม่เหลือแล้ว อันนี้จะเป็นรอยที่ขูดแรงไปหน่อย <laughs> ก็แนะนำเสร็จไปแล้วสำหรับ remover สำหรับคนที่เป็นผิวมันหรือว่ามีแนวโน้มเป็นสิวง่ายนะคะ ตัวนี้เลย ใช้ได้เป็นเดือนๆเลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณร้าน So Far So Sweet นะคะ ที่แอบให้เรามานั่ง present ตัว remover ตัวนี้ด้วย อันนี้เป็นเมนูของร้าน วันนี้เกดทานตัวนี้ ตัวอยากลองตัวเนี้ย สั่งไปแล้ว เดี๋ยวกำลังมา เพเนเบคอนเห็ด white sauce เพเน่เบคอนเห็ด white sauce สั่งตัวนี้ไปเดี๋ยวกำลังมาพร้อมกับน้ำลิ้นจี่ปั่นนะคะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรสงสัยสอบถามได้นะคะที่ Line ID พัทรา Beauty Shop หรือว่า Line ID พัทรา Beauty นะคะ www.pattrabeauty.com ค่ะ หรือว่าเข้ามากดไลค์ที่แฟนเพจด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้วขอบคุณค่ะ